ในโอกาสต่อไปก็ เป็นการเวลาเนี่ยฟังธรรม นะ ซึ่งก็จะมี เจ้าวาดประธานสงฆ์ หลายวัดที่ท่านเดินทางมาร่วม อนุโมทนา ในการที่พวกเราจะได้ ร่วมกันทอด นำผ้ากฐิน ซึ่ง สิ่งที่สำคัญก็คือการได้ฟัง ธรรมะ เพราะว่าเริ่มต้นจากการที่องค์สมเด็จพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอนุญาต ให้มีการ ทอดผ้ากฐินและกับพระสงฆ์ ที่อยู่จำพรรษา ตลอดสามเดือน มีโอกาสได้รับผ้ากฐินได้ก็เกิดจาก พระภิกษุ นะผู้ที่สนใจที่จะ ฟังธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์ จากสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง เมื่อพวกเราเนี่ย มีศรัทธาในการปฏิบัติ ภาวนา ที่จะพัฒนาจิต ผู้ที่รับรู้อารมณ์นี้ให้มี ความรู้ให้มากขึ้น เพราะเมื่อธรรมชาติของจิตเมื่อรับรู้ในอารมณ์ เข้ามาแล้ว สติ สติธรรมปัญญาธรรมสมาธิธรรม ยังอ่อนไป จิตก็จะวิ่งไปกับอารมณ์ ให้เกิดความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมา เป็นวัฏฏะสงสาร เนี่ยถ้าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ไม่พัฒนา <coughs> จิตใจตรงนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วก็ยังจะมีความโลภโกรธหลงนี่มากขึ้น แต่เมื่อมาฝึกหัดปฏิบัติ ขจัดนึกขัดเกลาจิตใจ จิตก็จะมีกำลัง นะมีกำลัง สติ ธรรมปัญญาธรรมสมาธิธรรมนี้จะมีกำลังหรือว่ามรรค มีกำลังมากขึ้น เมื่อมรรคนี้มีกำลังมากขึ้นก็จะเอาชนะ กิเลสได้ หลวงพ่อชาจึงยกเปรียบเทียบตัวอย่างว่า เมื่อเราอยู่ในบ้าน มีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่ง เจ้าของบ้าน ก็นั่งอยู่เก้าอี้ตัวนั้น ใครเข้ามาในบ้านก็จะรู้จัก เขาก็ไม่สามารถจะมานั่งเก้าอี้ตัวที่เรานั่งอยู่ได้ แต่ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ นะ หรือกำลังของเราอ่อนแอเมื่อไหร่เขาก็จะมาแย่ง มันนั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้ เคยเมื่อจิตใจของเราเนี่ย ถ้าเรามีสติ รักษาจิตของเราแล้ว นะกิเลสก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ว่าถ้าสติ อ่อนกำลังลงไป อวิชชาตัณหาอุปาทาน ก็ จะเข้ามา ยึดเอาหัวใจของเราได้ เห็นไหมว่า สิ่งที่สำคัญ พวกเราต้องพยายามมีสติให้มาก แม้ครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็จะสอนให้เรามีสติ อาจจะสอนอยู่ในการเคลื่อนไหวไปมาก็เรื่องของกาย แต่ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การยืนการเดินการนั่งการนอนดื่มทำพูดต่างๆมีสติ เมื่อมีสติอยู่ในการเคลื่อนไหว อยู่ในกาย ในขณะนั้นสติของเราไม่ได้คิดไปในเรื่องอื่น จิตก็สงบ ตั้งมั่น เมื่อเรามีสตินับรู้การเคลื่อนไหวไปมาของกายได้ จนจิตใจจิตใจเราตั้งมั่นได้ดี อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อจิตนิ่ง เราก็เห็นว่าการเคลื่อนไหวไปมาของกาย นะ จิตจะเริ่มรู้ชัดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรา คือมันแยกกัน ก็จิตเป็นอย่างหนึ่งกายเป็นอย่างหนึ่ง แยกกันได้ เห็นอย่างชัดเจน เห็นได้อย่างชัดเจน ตรงนี้สำคัญ ที่แรกเลยเราก็เคลื่อนไหวทุกวันนี้มีการเคลื่อนไหวอยู่อยู่เสมอ แต่การเคลื่อนไหว ไปพร้อมกับความรู้สึกที่ว่ามีเราด้วย ก็มีเราเคลื่อนไหว เราพูดเราทำ เรานิ่ง เรายืนเรานอนเรานั่ง เราดื่ม ก็เป็นมีเราทั้งหมด คือ สิ่งที่เคลื่อนไหวไปมาคือกายนี้เป็นเรา นะจิตจะมีความรู้สึกอย่างนั้นไป ในเรียกว่าอุปทานในกาย แต่เมื่อเรามีสติ รู้ของการเคลื่อนไหวไปมาเนี่ย จิตเริ่มสงบ ก็จะมองเห็นว่าการเคลื่อนไหวนี้ นะก็เป็นเรื่องของกายของธาตุ มันไม่ใช่เป็นเรา จะเห็นชัดเจนเลย เห็นคนเดินไปเดินมาก็เป็นเหมือนกับตุ๊กตาก็ได้ นะเป็นสรีระยนต์ก็ได้เป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้น จิตก็จะรู้ชัด มีความอาถรรพ์มีสมาธิมีปัญญาเกิด จะแยกได้ว่ากายนี้สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย ในตำราก็พูดไว้อย่างนี้ แต่ถ้าเราปฏิบัติแล้วมี สติ มีสมาธิตั้งมั่นในดีปัญญาเกิดก็จะเห็นอย่างนั้นเหมือนกัน นะท่านพูดไว้ถูกต้องแล้ว เป็นการปฏิบัติเราจะรู้ลมหายใจเข้าออกก็ลมนี่ก็คือกาย นะธาตุลม ธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟเนี่ย ก็กายนี่แหละ ที่จิตก็มีอุปทานมายึดเอามาเป็นตัวเราของเรา หรือในตัวจิตนั่น ที่ดีบ้างชั่วบ้าง เกิดโลภเกิดโกรธหลงไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง นะ อวิชชาก็มายึดเอาอีกว่ามีเป็นเรา อวิชชาก็อยู่ในจิตนั่นแหละ ก็มายึดเอามีเราเป็นเราของเรา นั้นพระพุทธองค์ก็จะมาสอนให้เรามาเข้าใจ พระองค์จึงสอนให้มาดูที่กายก็ที่ใจนี้ นะไม่ได้ไปดูที่อื่นละ ไม่ได้ไปดูภายนอกให้มาดูภายใน เพราะนั้นทานก็ดี นะศีลก็ดี ความดีที่เราได้สร้างทั้งหมด นะก็เพื่อที่ เราจะมา รวบรวมกำลัง สติปัญญาของเราให้รู้เท่าทัน ตามความเป็นจริง ของสังขารให้ได้ คราวนี้เมื่อเราฝึกมีสติ นะ นั่งสมาธิกันมาหลายเดือนหลายปีมันก็ไม่สงบ ก็มี ตรงนี้ก็เราต้อง อดทนนะ ต้องหาอุบายวิธี คำว่าไม่สงบเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันฟุ้งซ่านไปตลอดหรอกบางครั้งสงบ นะ แต่มันไม่ได้สงบทุกครั้งที่เรานั่ง หรือทุกวัน อาจจะหลายๆวันก็สงบครั้งหนึ่ง นี่เราก็ต้องพยายามมันฟุ้งซ่านยังไง ถ้ามันฟุ้งซ่านมาก เราต้อง พิจารณาหรือบริกรรมภาวนาให้มากเข้าไว้ พยายามมีสติให้มากเข้าไว้ นะให้ สติของเราตั้งมั่นให้ได้ นะไม่มีวิธีการอื่น ต้องอดทนอดกลั้นไว้ นะบำเพ็ญภาวนา คือเรากำลัง ที่จะสร้างบารมี นะถ้าเราไม่ พยายาม ไม่มีความเพียร สติของเรายิ่งจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามละ อย่างเรานั่งกันฟังเทศน์วันนี้นะ เราก็มีความอดทนมีความตั้งใจ นะ ที่ท่านจะพูดธรรมะพร้อมกับ การกำหนดสติของเราไปพร้อมด้วย เมื่อกำหนดสติของเราไปพร้อมดูอยู่ที่ลมหายใจดูที่กาย เราจะบริกรรมพุทโธกำกับไปด้วย ให้จิตของเรานิ่งให้ได้ ถ้าจิตของเรานิ่งแล้ว เราจะเข้าใจ ในการปฏิบัติมากขึ้น ความสงสัย มันจะน้อยลง สงสัยวิธีการปฏิบัติ สงสัย ในการภาวนาวิธีการต่างๆว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ จะเร็วจะลัด เพราะวิธีปฏิบัติก็มีคณาจารย์ต่างๆมากมาย เราเองก็ศึกษาจากตำรับตำรามากมาย นะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติก็จะติดในสัญญา นั่นเราจะให้รู้แจ้งในการปฏิบัติอย่างนั้นไม่ได้ งั้นเราก็มาวาง นะวาง ในสัญญาอารมณ์นั้นไปก่อน หลวงพ่อชาจึงสอนให้ นะมีสตินั่นแหละ หรือว่าเราพิจารณากรรมฐานบทไหน แล้วสงบได้ง่ายก็บทนั้นแหละเราทำมากๆนะ เช่นเราลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าจิตใจสงบนิ่งได้ง่าย ก็ให้เราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าบ่อยๆ ถึงพระมหากรุณาธิคุณ นะพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณ นะ เราระลึกแล้วจิตใจของเราสงบนิ่ง ได้ได้ง่าย นี่ก็ เป็นกรรมฐานของเรา หรือถ้าเราสนใจในการ ฟังธรรมะเราก็ระลึกไปในธรรมานุสติกรรมฐาน ระลึกถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นธรรมที่ตรัสไว้ดีแล้ว นะ เมื่อเราฟังธรรมไปอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้น จิตย่อมจะมีความผ่องใส อะไรที่เราสงสัยก็จะบรรเทาความสงสัยจะได้ นะ ตายไปแล้วก็ไปสวรรค์ การฟังธรรมนี่สำคัญ อาตมาเองก็ก่อนจะบวชก็สนใจฟังธรรมมาก นะ สนใจในการฟังธรรมจากพระเถระครูบาอาจารย์นี่ตั้งใจฟัง แม้ไปบวชแล้ว นะครูบาอาจารย์ท่านเทศสอนเอาไว้ก็เอามาฟัง นะ เป็นธรรมะของหลวงปู่ชาของเราเนี่ยก็ฟังแล้วฟังอีกเหมือนกัน ฟังแล้วจิตใจก็เบิกบาน นะผ่องใส คราวนี้เมื่อเราฟังไปมากๆก็เกิดกำลังใจ ที่จะปฏิบัติ ที่จะภาวนา ตามปฏิปทาตามแนวของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ดำเนิน ในการปฏิบัติมา อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ป่าช้าป่าชัด หาสถานที่วิเวกที่จะอบรมจิตใจ ที่มันมีความกระโดดโลดเต้นอยู่เสมอเนี่ยให้มันสงบลงให้ได้ เมื่อความกลัวมันมาบีบคั้นจิตใจ สติก็ต้องอยู่กับพุทโธเข้าไว้ เมื่อสติบริกรรมพุทโธอยู่อย่างต่อเนื่องจิตมันก็สงบ เข้ามา มันจิตสงบเข้ามาก็จะมีปัญญา ว่าความรู้สึกนึกคิดความปรุงแต่ง ของใจเหล่านี้ นะมันจะหลอกใจของเราให้มีความทุกข์ นะเพราะความปรุงแต่ง ปรุงแต่งไปในเรื่อง ให้เรากลัวบ้าง ให้เรารักบ้าง ให้เราชังบ้างให้เราเกลียดบ้าง ให้เราโกรธบ้าง ตัววิชาตัณหาอุปาทานก็ปรุงแต่งให้ใจของเราเป็นอย่างนี้ ถ้าสติของเรารู้เท่าทัน ตัววิชาตัณหาอุปาทานนี้ จิตก็รู้สึกสว่างไสว นะกายเบาจิตเบา นี่ว่าเกิดปัญญา ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเรารู้แนวปฏิบัติอย่างนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรละไม่สงสัยละ เราจะพุทโธอย่างเดียวก็ได้ จุดมุ่งหมายก็คือความสงบ เราจะพิจารณาบ่อยๆก็ได้ ในธรรมะบทใดบทหนึ่ง จุดมุ่งหมายเพื่อให้จิตสงบ นะ ถ้าจิตสงบนิ่งๆได้นาน คราวนี้ เราก็มาพิจารณาจะเห็นกายสักแต่ว่ากายได้ชัดเจน คำว่าพิจารณาเนี่ยเมื่อมีสติ มารู้ถึงการเคลื่อนไหวไปมา ลมหายใจเข้าออกก็ตาม เกิดความรู้ขึ้นไม่ใช่เรานะ เออ เกิดความรู้ขึ้นมาเป็นภาวนามยปัญญา เมื่อเราคิดพิจารณาจิตก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรา ต่อมาแล้วมันก็รู้ขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เรา นี่เราภาวนามยปัญญาเกิดขึ้นมา แต่ในเบื้องต้นนี่นะทำยังไงให้เรามีศรัทธา ในการปฏิบัติ นักบูชาท่านก็พูดให้ฟังว่า จะหาวิธีอบอย่างไรที่จะให้เราเข้ามาในศาลาหรือมาในโบสถ์ เมื่อเข้ามาในโบสถ์หลังนี้เราก็จะเห็นว่าในโบสถ์มีอะไรบ้าง นะ เราจะเรียนรู้เอง แต่ในเบื้องต้นจะหาอุบายวิธียังไงให้เรามาปฏิบัติ ให้เรามีความเพียรให้เรามามีสติ อยู่ในปัจจุบัน เมื่อเรามีสติอยู่ในปัจจุบัน นะ ตามดูจิตรักษาจิตของเราเราก็จะเห็นนะ ความคิดความนึกความปรุงความแต่งนั้นมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนหรอก เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่เสมอ ความรู้สึกเป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดี ไม่ได้อยู่นาน เห็นไหมความรู้สึกที่เป็นความสุข ปัจจุบันอยู่ที่ไหน เกิดดับไปแล้ว ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ที่เคยเกลียดที่เคยกลัวอยู่ที่ไหนไม่มีเลย นะเกิดดับไปหมดแล้ว นั่นมีแต่ความเกิดดับ เมื่อเรามีสติมารู้เท่าทัน ถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทั้งกายและก็ที่ใจ เราก็เห็นว่าไม่ควรจะไปยึดถืออะไรสักอย่างหนึ่ง มาเป็นตัวเราของเรา นะ อย่างนี้แหละใจตรงนี้เองก็จะไม่มีทุกข์ เกิดขึ้นแต่ถ้าใจเราหลงเมื่อไหร่ ยึดถือเมื่อไหร่มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นพื้นฐานของเราก็คือเราต้องมีศีล นะ เมื่อเรามีศีล มีความสงบของใจ กายวาจาของเราได้ดี มาฝึกใจของเราให้สงบ ให้ได้ ในการเดินจงกรมในการนั่งสมาธิ ทำให้ต่อเนื่อง ไม่ว่าทำกิจการใดก็ตาม ก็พยายามมีสติเข้าไว้ นะดูจิตดูใจของเรายินดีไหม ยินร้ายไหม ยินดียินร้ายนี่ ไม่ใช่ทาง ที่จะสงบ ให้รู้เท่าทันไว้ อย่างนี้แหละเราก็ต้องมาสอนจิตสอนใจของเรา นะให้มีความฉลาด แต่อย่าไปบังคับจิตของเรามากเกินไป ให้เกิดความรู้ความเห็น คืออย่าให้เกิดความเครียดในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเมื่อเรามีศรัทธา มีความเชื่อความเลื่อมใสก็พยายาม นะปฏิบัติภาวนา ถึงแม้ว่าเราจะทำมาค้าขายอยู่ เราก็ภาวนา เราฟังธรรม นะฟังไปพิจารณาไป ใจของเรานี่จะรู้จักขึ้นมาเอง บางครั้งขณะที่เราฟังธรรมนี่แหละ จะรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้น นะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็เป็นของสมมุติ หาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็ไม่ได้ เราเองก็เป็นสมมุติทั้งนั้นเลยธาตุทั้งสี่ไม่ใช่ตัวเรา เกิดความรู้ขึ้นมาชัดเจนอย่างเงี้ย นะท่านบอกว่านี้แหละดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคล จิตจะรวมเข้ามารู้แจ้งขึ้นมา นี่ก็เป็นไปได้ จากการฟังธรรมะ เพราะในวันนี้คืนนี้จะมี นะองค์ธรรมกถึกจะมาเทศน์ ท่านปฏิบัติกันมานะกันมาเป็นหลายปี นะสามสิบปียี่สิบปี นะ ยี่สิบห้าปีก็มีภาวนา อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ในถ้ำ เพื่อแสวงหาพุทธะนะ พยายามเลยแหละ ท่านก็จะมีอุบายวิธี ในการกำราบจิตของท่านฝึกจิตของท่านมาอย่างไร นะถึงจิตของท่านถึงจะสงบ เออ ท่านมีความเพียรยังไงมีความพยายามยังไงจิตท่านจะสงบ เราก็ ฟังมาเป็น แนวปฏิบัติ ที่จะดำเนินไปตามท่าน อย่างต่อมาเนี่ยฟังหลวงปู่ชาว่าท่านไปอยู่ป่าช้า นะฝึกจิตอยู่ป่าช้าเราก็เออ ป่าช้านี่ เราเป็นพระก็ยังไม่เคยไป ก็ต้องพยายามนะ ไป วัดหนองประพงก็มีป่าช้าอยู่หน้าวัดนั่นนะ ก็ ไปคุมผ้า นั่นเรามีโรงย้อมอยู่ใกล้ๆนั่งสมาธิก็ไปเดินในป่าช้าก่อน กลับเรามานั่งสมาธิอยู่ในที่โรงย้อม ทั้งกลัวทั้งกล้า ทั้งเก่งกันพร้อมๆกันไปหมดนั่นแหละ นั่งภาวนา เหมือนหลวงปู่ชาเนี่ย หลวงปู่ก็ไม่ไม่เคยเดินมาที่โรงย้อมนะวันนั้นท่านก็เดินมา จากกุฏิ มันเดินมาที่โรงย้อมเลยก็ส่งเสียงให้กำลังใจเรา นะ เออเหมือนกับท่านจะรู้นะว่ามีเราไปปฏิบัติ อยู่ในป่าช้าป่าชัด อยู่ที่หน้าวัดนั่นแหละ คำว่าป่าชัดนี่ต้นไม้มัน มากๆแต่ความรู้สึกของเราเวลามันกลัวแล้วมันก็ นะ มันก็ ไม่สงบมันวุ่นวาย แต่เมื่อเราสนใจไปฝึกหัดปฏิบัติเนี่ยอดทนตั้งสัจจะ เราจะอยู่ในป่าช้านี้หนึ่งเดือนเราก็ต้องอยู่หนึ่งเดือน ถอยไม่ได้ ถ้าจิตของเรามันถอยเนี่ยไปไม่ได้เลย ไม่ได้ จะกลัวขนาดไหนก็ต้องไป เพราะตั้งใจไปแล้วว่า ในเวลาตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย จะเข้าไปภาวนา นะเข้าไปนั่งสมาธิ ปฏิบัติทั้งคืนนั่นน่ะ นะในป่าช้า เช้าแล้วอรุณแล้วเราถึงจะออกมา แต่ถ้ากำลังใจเราตกเรากลัวแล้วเราไม่เข้าไปนะไปไม่ได้เลยนะ ตั้งใจแล้วต้องพยายาม อดทน นะต่ออารมณ์ให้ความอดทนในเบื้องต้นเนี่ยสำคัญ เป็นการฝึกฝน จิตของเราให้มีกำลัง นั่นก็ดวงจิตดวงนี้ถ้ามันหลง มันก็มองไปอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดความรู้ ก็มีความคิดไปอีกอย่างหนึ่ง เห็นกองกระดูกทั้งหลายที่มันมีมากมายอยู่ในป่าช้านั่นนะ เออถ้ามันกลัวขึ้นมาแล้วมันก็มองเห็นเป็นเราเป็นเขานั่นนะ อย่างที่หลวงพ่อชาท่านเทศท่านสอน ว่าเราก็อาศัยกระดูกนี่นั่งอยู่ ใช่ไหม เออเห็นไหมกระดูกเราเนี่ยเรานั่งเราสวดมนต์ทำวัดก็มีกระดูกแล้วนะ ถ้ากระดูกมันเสื่อมไปสิ้นไปนี่มันก็ลำบาก มีความเจ็บความปวด เราเดินไปก็ดีเรานั่งก็ดีเรานอนก็ดี เราก็ต้องใช้ ธาตุดินเนี่ย นะ ที่จะทำให้เราเนี่ยทำประโยชน์ต่างๆได้ แต่นี่เราก็กลัวแหละ ถ้าเห็นกองกระดูกข้างนอกก็เกิดกลัวขึ้น คือมีความหมายว่าเป็นความตาย นะก็คือกลัวตายนั่นเองอะ กลัวเราจะตายแล้วเหลือกับกองกระดูกแบบนี้ เออเราอยากจะมีกองกระดูกที่มันไม่ตายมันเคลื่อนไหวไปมาได้ นั่นว่าเกิดความหลงไป เกิดความหลงไป หลงกลัวว่า จะตาย ถึงจะกลัวยังไงมันก็ตาย ใช่ไหม เราเกิดมาในโลกเนี่ย เราก็มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมายขึ้นทุกวันทุกวันนั่นแหละ นะ พอมีไปมากๆเข้าสิ่งที่เราก็เสียไป นะ ก็คือ ร่างกายนี้ มันก็แก่ไปมันก็เจ็บไปมันก็ใกล้ความตายเข้าไปทุกทีอ่ะสิ่งที่มันเราเสียไปอยู่เนี่ยอย่างอื่นเรารู้สึกว่าเราได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไป แต่สิ่งที่ เราไม่สามารถต้านทานได้ ก็คือความเสื่อมสิ้นไปของสังขารเนี่ย เห็นไหมแล้วเราก็จะหลงไป นี่ถ้าเราเกิดความรู้พิจารณาแล้ว องค์สมเด็จบรมครูก็สอนนะว่า ร่างกายนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ต้องแตกสลายไม่ใช่เรานะ แล้วก็จะรู้ความจริงขึ้นมา เมื่อรู้ความจริงขึ้นมาก็ไม่กลัว กองกระดูกก็มีอยู่มากมาย คนตายฝังอยู่มากมายนั่น ก็ไม่กลัวมองไปก็เป็นธรรมะ นี่ถ้าธรรมะเกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นนะก็ นะมีความรู้ไปอีกอย่าง แต่ถ้าเกิดมันมีความหลงล่ะ มันก็ปรุงก็แต่ง ปรุงแต่งมีเรา มีจิต มีวิญญาณ มีคนจะมาทำร้ายเราอะไรก็สารพัดน่ะ ปรุงแต่งได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอันตรายก็คือใจที่มีความหลงหรือกิเลส นี่ นะทำใจของเราให้มันเป็น ทุกข์มีทุกข์มากมาย ก็ตัววิชาธนะอุปทานนี่ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามาปฏิบัติ ก็มาฝึก ฝึกจิตฝึกใจของเราเนี่ยมาให้มันตั้งมั่น ที่จะเอาชนะ นะ เอาวิชาธนะอุปทานเนี่ยให้ได้ทีละเล็กทีละน้อย แม้ว่าวันนี้เนี่ยเรานั่งมาละภาวนาฟังธรรม จะเมื่อยนะจะเจ็บบ้าง เปลี่ยนอริยบทกลับมา นั่งภาวนา ว่าท่านจะพูดธรรมะในเรื่องใดบทใด จับใจความพิจารณาตามท่านไป อาจจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นมาได้ นะ ความหลงก็ดีจะค่อยๆคลี่คลายไปนะ เกิดปัญญาจากการจากการฟังธรรมะ เพราะฉะนั้นในสายปฏิบัติ เมื่อฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์นี่ถือว่าเป็นภาคปฏิบัติที่สำคัญ ที่จะยกระดับจิตให้มีความสูงขึ้นทีเดียว เมื่อผู้ใดที่สนใจในฟังธรรมะอยู่เสมอเนี่ย จิตใจย่อมจะมีความผ่องใสบรรเทาความลังเลสงสัยลง ในข้อปฏิบัติทั้งหลายได้ นะ ถ้าเราปฏิบัติตามไปด้วย ก็จะช่วยให้การภาวนาของเราเนี่ยมันเร็วขึ้น เพราะว่าอยู่กับผู้ที่ท่าน มีความเข้าใจในธรรมะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ขอให้พากันตั้งใจวันในคืนนี้แหละ นะ อย่างน้อยก็สักเที่ยงคืนนี่แหละเราก็จะพยายามที่จะฟังให้ได้ นี่แหละอานิสงส์ที่เราจะมาร่วมกันทอดผ้ากฐินนี่ยิ่งจะเกิดขึ้นมากขึ้นมา เพราะ เรามีโอกาสได้ฟังธรรม ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจนะวันนี้ธรรมาก็คงจะมาเริ่ม ที่จะ พูดให้ฟังว่าให้มีสติของเรา อยู่ที่กายที่ใจ ฟังเสียงธรรมะที่ท่านพูดธรรมะแล้ว นะ เราได้ยินอาจจะเห็นความเกิดดับเกิดดับก็ได้นะฟังไปไม่รู้เรื่องเลยท่านพูดเรื่องอะไรแต่ใจของเรามันนิ่ง สงบ กายเบาจิตเบาได้อันนี้ก็ นะเป็นธรรมะหรือหน้าที่การงานของเราที่เราทำอยู่ นะเราก็เห็นอยู่แล้วเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายก็เป็นธรรมะแหละน้อมโอปนยิโกน้อมเข้ามา ให้ใจของเรานะมีความรู้ความเห็นขึ้น เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย โอกาสดีว่าเรานี้มีโอกาสปฏิบัติ ในชีวิตนี้พากันภาคเปลี่ยน นะ การที่เราจะรู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะยากหรอก ถ้าเราตั้งใจจริงๆเนี่ย ทำในการปฏิบัติจริงๆรักษาจิตของเรา ภาวนาพัฒนาจริงๆแล้วอาตมาว่าต้องได้ ไม่เกินความสามารถนะ ของพวกเราแต่ในเบื้องต้นมันยากมันลำบากนะมันวุ่นวายก็อย่าท้อถอย ภาวนาได้บ้างไม่ได้บ้างอย่าท้อถอย นะพยายามทำอีก วันหนึ่งใดวันหนึ่งก็มันจะสงบขึ้นมาแล้ว ทีละน้อยแล้วคราวนี้มันจะรู้จะเห็นมากขึ้นแล้ว เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะขอให้ตั้งใจนะท่านทุกคนนะเจริญพร